วิธีรับคูปองส่วนลด หกสิบ บาท ACU Pay เปย์คุ้มกว่า แล้วมาใช้บนแอปพลิเคชันร้านยากรุงเทพทำยังไง ไปดูกันเลย ให้เข้าแอป ACU Pay หากไม่มีสามารถดาวน์โหลดที่ App Store หรือว่า Play Store ได้เลย เลือกกล่องของขวัญด้านล่าง จากนั้นกดคำว่าคูปอง จะมีคูปองของร้านยากรุงเทพส่วนลด หกสิบ บาท เลือกได้เลย เมื่อกดเลือกเรียบร้อยแล้ว ให้กดรับสิทธิพิเศษ หลังจากนั้นกดยืนยัน แล้วมาที่หน้าคูปองของฉัน จะปรากฏคูปองของร้านยากรุงเทพ กดใช้คูปอง เลือกใช้ตอนนี้เลย จากนั้นกดใช่ คูปองจะปรากฏให้กดคัดลอกรหัส จากนั้นเข้าไปที่แอปร้านยากรุงเทพ เลือกสินค้าใส่ตะกร้า จากนั้นกดที่ตะกร้าสินค้า เลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วเลือกคูปองส่วนลด กรอกโค้ดที่ได้รับโค้ดคูปองส่วนลดจะปรากฏเลือกได้เลย หลังจากนั้นกดยืนยัน เมื่อเลือกคูปองส่วนลดเรียบร้อยแล้ว ให้ตรวจสอบยอดชำระทั้งหมดอีกครั้ง หลังจากนั้นกดสั่งสินค้าแล้วกดชำระเงิน ให้เลือกวิธีการชำระเงินเป็น ACU Pay สามารถชำระผ่าน ACU Pay Application หรือชำระผ่าน ACU Pay คิว อาร์ Code ได้เลย มาดูวิธีแรกชำระผ่าน ACU Pay Application เมื่อกดแล้วแอปจะเข้าสู่แอปพลิเคชัน ACU Pay หลังจากนั้นกดชำระเงิน รอรับสินค้าได้เลย วิธีที่ สอง ชำระผ่าน ACU Pay คิว อาร์ Code เมื่อคลิกเข้ามาแล้วกดบันทึก คิว อาร์ Code ได้เลย หลังจากนั้นเข้าไปที่แอป ACU Pay แล้วเลือกสแกน หลังจากนั้นเลือกรูป คิว อาร์ Code ที่เราโหลดเก็บมาได้เลย จะปรากฏยอดกดยืนยัน หลังจากนั้นรอรับสินค้าได้เลย เท่านี้ก็สามารถใช้คูปองส่วนลดจุกๆได้แล้วนะคะ
เพราะเราห่วงใยคุณ